มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายาม น้องหอมแดง กับแม่เกศรินทร์ ฮิปโปโปเตมัส แม่ลูก ที่สวนสัตว์ สวนสมเด็จศรีนครินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ ส่วนใหญ่น้องก็จะอยู่ติดแม่ สิได้เห็นตัวน้องก็ตอนเจ้าหน้าที่เพิ่นมา เปลี่ยนน้ำให้อาหาร หอมแดงกับแม่ก็สิได้ขึ้นมา กินอาหาร สิอยู่ติดแม่ตลอดนะครับดำน้ำพุบพุบโพโพ เห็นแต่ตาเหลื่อมมาบมาบ ยามแม่ขึ้นมากินหญ้าน้องหอมแดงก็ขึ้นมานำ นอนอยู่ข้างๆแม่ กำลังอ้วนกำลังจำม่ำ กินหญ้าบ่ทันได้ มานอน
นี่คือตา
ข้างๆแม่ แม่ลงน้ำก็ลงไปนำแม่ เห็นแต่ตาโปโป้ ดำพุบดำโพ นี่ก็คือความ เป็นตาหัก ตะมูตะมิเพิ่นว่า อยู่ในน้ำเล่นน้ำ แช่น้ำมุดน้ำ แม่ไปไสก็ไปนำ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้ ไปเบิ่งน้องหอมแดงก็เชิญเด้อที่สวนสมเด็จ ศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษ
ตีน้องหอมแดง
ตอนนี้น้องก็กำลังเป็น
สวนสมเด็จศรีนครินทร์จังหวัดศรี
ขวัญใจของ นักเรียนนักศึกษา
หอมแดง
แต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็สิมีน้องๆมีนักเรียนนักศึกษาพ่อๆแม่ๆ พาลูกพาหลาน มาเมืองน้องหอมแดง ท่านใดที่ บ่ทันได้ไปมีโอกาสก็หาเวลาไปได้นะครับ
หอมแดงหอมแดงหอมแดง นี่ดูตรงนี้ เด็กไหนเด็ก นอนแล้วตัวเล็กนอนแล้ว ตัวเล็กนอนแล้ว
แม่ไม่ไปกินเดี๋ยวโต เป็นตะหมื่น
จะไปน้ำ